สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 435 อยู่กับผม ทอมณัฐวุฒินะครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
แผนกลยุทธ์ใดๆเนี่ยครับมักจะถูกออกแบบมาเพื่อสร้างข้อได้เปรียบระหว่างองค์กรเรากับคู่แข่ง แต่แผนกลยุทธ์ใดๆเนี่ยจะ work ได้ต่อเมื่อเรารู้ว่าสถานะจริงๆขององค์กรเราตอนนี้เป็นยังไง มีตัวแปรไหนบ้างที่สำคัญที่ส่งผลกับแผนงานของเรา สิ่งเหล่านี้เราเรียกรวมๆกันว่า Insight ครับ Insight ขององค์กรเราหรือ เราหมายถึงข้อมูลเชิงลึกที่ไม่ว่าองค์กรไหนเนี่ยก็จะไม่รู้จักดีไปกว่าเราอีกแล้ว โดยทั้งๆแล้วเนี่ยครับที่ทุกองค์กรเนี่ยมักจะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ตรงหน้าแล้ว เพราะว่านี่คือข้อมูลขององค์กรเรา แต่มักจะมีเส้นผมมาบังภูเขาครับ โดยเฉพาะของการที่เราเอาภาพองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นเนี่ยครับมาปนกับปัจจุบันที่แท้จริงขององค์กรเรา ซึ่งมักจะเป็นอุปสรรคใหญ่ๆครับที่ทำให้องค์กรไม่สามารถเข้าใจข้อมูลเชิงลึกจริงๆของตัวเองได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะคิด strategy ที่มัน make sense กับองค์กรหรือแปลกใหม่ หรือสร้างข้อได้เปรียบให้กับองค์กรจริงๆได้นะครับนั่นทำให้วันนี้ครับเราอยากที่จะมาชวนคุยถึง 4 วิธีที่เราจะก้าวข้ามภาพลวงตาแล้วก็หา insight ที่แท้จริงขององค์กรขึ้นมาครับ เริ่มกันเลยนะครับ โดย ขั้นแรกวิธีแรกนะครับคือ หาเวลาที่องค์กรสามารถคิดทบทวนแผนเหล่านี้ได้นะครับ คือ CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายคนเนี่ยครับมีสิ่งที่คล้ายกันเลยคือเขาจะมีกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเนี่ยที่จะช่วยให้สมองของเขาเนี่ยโล่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์นะครับที่วันหนึ่งเนี่ยมักจะเดินคิดอะไรคนเดียวได้อยู่หลายชั่วโมง หรืออีกกิจกรรมที่นิยมเช่นกันก็คือ CEO หลายคนก็ชอบทำสวน หรือบิลเกตก็ชอบล้างจานนะครับนั่นเป็นเพราะว่าเวลาในการทำงานจริงๆเนี่ย ผู้บริหารมักจะต้องรับผิดชอบกับการประชุมโดยที่แทบจะไม่มีเวลาหยุดพักแทบทั้งวันเลยแล้วก็รวมไปถึงงานอื่นที่สามารถแทรกเข้ามาได้ตลอดเวลา ทำให้ผู้บริหารเนี่ยมักจะไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงกลยุทธ์อย่างมีสมาธิได้ในที่ทำงานเลย การมีกิจกรรมยามว่างเหล่านี้ครับช่วยให้มีสมาธิแล้วก็เริ่มคิดได้อย่างนิ่งๆนะครับทำให้สมองของเราโล่งแล้วก็อยู่ในโหมดของการพักแล้วก็มีอิสระที่จะคิดครับ แล้วเนี่ยครับคือสภาวะที่สมองพร้อมที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆที่สุดครับ ต่อมาก็คือว่าการคิดทบทวนเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับแต่แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกจำกัดโดยมุมมองของเราเอง ในขณะที่ stakeholder อื่นๆเนี่ยเขาอาจจะมองเราด้วยมุมอื่นที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงเลย แล้วการเข้าถึงมุมมองเหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะมองหา insight ต่างๆขององค์กร โดยทำได้จากการชวนคุยเกี่ยวกับความต้องการลูกค้า หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนะครับ มี CEO เกี่ยวกับองค์กรผลไม้หนึ่งครับเขาเล่าว่าองค์กรเนี่ยเขารับส้มมาจากเกษตรกรใช่ไหมครับคัดบรรจุแล้วก็แบ่งขายให้กับรายย่อย จุดที่ทำให้องค์กรเนี่ยเริ่มเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยเนี่ยมันคือวันหนึ่งเขาได้มีโอกาสพูดคุยกับเหล่าเกษตรกรจนได้ข้อมูลครับว่าสิ่งสำคัญสุดสำหรับเกษตรกรเนี่ยมันคือการระบบจ่ายเงินที่มันตรงเวลาครับ เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ cash flow ค่อนข้างน้อย นั่นทำให้องค์กรเมื่อทราบข้อมูลเนี่ยครับปรับปรุงระบบพัฒนาจ่ายเงินที่มีให้กับเกษตรกรให้มันรวดเร็วที่สุด ผลลัพธ์ก็คือนอกเหนือจากความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาระหว่าง stakeholder แล้วนะครับ ยังมีเกษตรกรอื่นๆเนี่ยที่หลั่งไหลเข้ามาเป็นสมาชิกขององค์กรนี้ที่เกิดจากมาตรการเหล่านี้ครับ ถึงเราจะพูดคุยกับลูกค้าแล้วก็ stakeholder อื่นๆนะครับ มันจะเป็นวิธีที่ดีแล้วก็ช่วยให้องค์กรเห็นภาพเราที่มุมมองที่แตกต่างนะครับ แต่มันก็ยังเป็นวิธีที่มีจุดบอดอยู่ครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะมองย้อนพฤติกรรมของตัวเองในอดีตได้แม่นยำนะครับ ไม่ใช่แค่ลูกค้านะครับ แต่รวมถึง stakeholder อื่นด้วยเช่นกัน ตัวอย่างครับ มีงานวิจัยที่พบว่าในการทำแบบสำรวจหลายครั้งเนี่ย ลูกค้ารายงานว่าเขาซื้อสินค้าจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งทั้งที่จริงๆไม่เคยซื้อครับ นักวิจัยได้ข้อสรุปว่ามันเป็นเพราะว่าแบบสำรวจเหล่านี้เนี่ยอาศัยให้ลูกค้าต้องระลึกอดีตครับ ซึ่งยากมากที่จะระบุออกมาได้อย่างแม่นยำ และมักจะมีตัวแปรเช่น Marketing ที่ลูกค้ามักจะคุ้นชินกับแบรนด์นี้จนคิดว่าตัวเองซื้อไปแล้วนะครับ และนั่นรวมไปถึงตัวพนักงานเองด้วยครับ ที่นอกเหนือจากความยากในการระลึกอดีตแล้วนะครับ พวกเขายังมีความพยายามที่จะให้คำตอบที่มันตรงใจผู้บริหารในทุกๆแบบสำรวจอีกด้วย แม้ว่ามันจะไม่ใช่ความจริงก็ตาม ตัวแปรเหล่านี้เราเรียกว่า social desirable response นะครับ หรือการตอบเพื่อให้ตัวเองดูดี ซึ่งจะเป็นปัญหาที่พบได้ในทุกๆองค์กรนะครับ เราก็รวมไปถึงงานวิจัยหลายๆที่ด้วย และนั่นคือข้อจำกัดของการถามตรงๆครับ ไม่ว่ายังไงตัวแปรเหล่านี้ก็จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับ ทำให้ ถ้าเกิดองค์กรเนี่ยต้องการข้อมูลเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ที่มันเที่ยงตรงจริงๆนะครับ วิธีการหนึ่งที่ดีที่สุดเลยคือการหาทางสังเกตพฤติกรรมจริงของพนักงานและลูกค้าครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำกว่าเดิม แล้วก็ข้อ4ข้อสุดท้ายนะครับ คือให้ลองมองไปยังอุตสาหกรรมอื่นบ้างนะครับ องค์กรในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยมักจะเรียนรู้กลยุทธ์จากกันและกันบ่อยๆ นั่นทำให้สิ่งที่เรียกว่ามี industry mindset เกิดขึ้นครับ หรือการที่องค์กรในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยมักจะคิดอะไรเหมือนๆกันครับ จนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยองค์กรมักจะมีกระบวนการต่างๆ มีกลยุทธ์ใดๆ ใกล้เคียงกันไม่มากก็น้อยครับ เราจะสังเกตได้นะครับ เวลาที่เรามีข่าวว่าองค์กร marketing เนี่ยออกแคมเปญคล้ายๆกันครับ นั่นแปลว่าส่วนหนึ่งคือมันยากมากที่องค์กรที่คิดแบบเดียวกัน จากพื้นฐานเดียวกันเนี่ยครับอยู่ๆจะสามารถที่จะคิดอะไรแตกต่างกันได้นั่นทำให้เรามีแผนกลยุทธ์ที่เหมือนกันจนเกินไปทั้งที่เป็นความบังเอิญถ้าเป็นองค์กรที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันครับ ในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับองค์กรควรมองไปยังนอกเหนืออุตสาหกรรมตัวเองเช่นมีองค์กรเครื่องสำอางหนึ่งครับตอนที่เขาออกสินค้ากับผู้ชายเนี่ยเขาเลือกที่จะศึกษาองค์กร Red Bull ครับที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังถึงวิธีการที่ Red Bull ใช้ในการดึงดูดลูกค้าผู้ชายที่เป็นกลุ่มอายุน้อย หรือมี Social Enterprise แห่งหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับชากาแฟเลือกที่จะศึกษา Toyota เกี่ยวกับกลยุทธ์ด้าน Customer Service และ Logistics ครับ โดยหลักการสำคัญคือองค์กรเนี่ยต้องหาทางที่จะพาตัวเองออกจากกับดักที่เรียกว่า Industry Mindset ให้ได้ครับถ้าเราต้องการที่จะคิดอะไรที่มันนอกกรอบได้อย่างก้าวหน้าจริงๆและทั้งหมดนั้นก็คือ4วิธีการปรับปรุง มุมมองของเราครับให้เราเห็นตัวเองได้ชัดมากขึ้นเลี่ยงการคิดบนกรอบเดิมๆครับเพราะหลายครั้งเนี่ยเรามักจะติดอยู่กับการมองไปยังที่เดิมๆด้วยมุมมองเดิมๆจน strategy จะออกมายังไงก็ขาดความสดใหม่หรือแตกต่าง การลองมองด้วยมุมมองข้อมูลใหม่ๆนะครับมันจะช่วยให้องค์กรได้ข้อได้เปรียบที่แตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นๆได้จริงครับ และนั่นก็รวมไปถึงวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.